งานใหม่จ่อคิวเข้ามาแล้วนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ล่าสุดเลย ไอ จี Official ของ KITH WOMAN เข้ามาลงทีเซอร์ มา hype รอทุกคนและที่สำคัญดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนเวลาด้วย จากก่อนหน้านั้นทาง KITH WOMAN นะครับเขาบอกว่าจะประกาศเปิดตัวคอลเลกชันอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ล่าสุดนี้อัปเดตสดๆร้อนๆเลยทาง ไอ จี Official ของ KITH WOMAN เขาจะประกาศปล่อย merch ใหม่นี้นะครับ LISA X KITH WOMAN Spring สองพันยี่สิบหก ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ทุกคน อีกแค่ สอง วันเท่านั้นเอง มาแบบรวดเร็วก้าวกระโดดขึ้นมาเลย ยี่สิบ มันไกลไปมันอดใจไม่ไหววันที่ สิบหก นี้เลยแบบจุกๆ และนอกจากนั้นตัวทีเซอร์นะครับ จะได้เห็นถึง Vibe Collection ใหม่นี้แถมยังเขียนว่า LISA X KITH WOMAN ให้เกียรติแบบใดให้เกียรติแบบขั้นสุดไปเลย Lisa มีชื่อนำหน้าแบรนด์ นี่แหละคือแบรนด์ที่ Love Lisa ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ KITH แบบตัวเต็มๆ ตัวหลักๆเลย หรือว่าจะเป็น KITH WOMAN ที่กำลังมีงานร่วมกัน Lisa ไปเป็น Co-Designer อีก ตัว Vibe ก็จะให้ความเป็น Spring Summer สองพันยี่สิบหก มีทะเลทราย มีทะเล มีดอกไม้เป็นฤดูใบไม้ผลิมีความเร็วความซิ่งของรถยนต์ด้วยนะทุกคน แล้วก็มีบรรยากาศของ Metropolis ไปอีก อยากรู้แล้วว่าคอลเลกชันเต็มๆ มันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าลิซ่าก็เคย spoil เอาไว้เมื่อวานนะครับใน ไอ จี Story ทั้ง สอง รูปเลย เป็นโค้ชหนังแล้วก็เป็นกระโปรงลายลูกไม้และที่สำคัญ ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะมีการ rebrand โลโก้ด้วยนะทุกคน ก่อนหน้านั้น อย่างที่เราเคยเคยเห็นกันมาเลยว่า KITH นั้นเขาจะใช้ฟอนต์แบบตัวหนังสือออกจากแนวทางการหน่อยๆ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษมีหัว มาในครั้งนี้ปรับเปลี่ยนแบบสิ้นเชิงไปเลย เป็นตัวหนังสือที่มีลูกเล่นมากขึ้น มีความสดใส มีความสนุกสนาน ความร่าเริง ฝั่งอินเตอร์เขาก็แซวๆกันนะครับว่านี่คือการ rebrand เลยไหม เพื่อรองรับความปังของลิซ่าในการเป็น co-designer เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เราจะมี สอง อีเวนต์ใหญ่ๆ ระดับบิ๊กเบิ้มของโลกใบนี้ แล้วก็อีก สอง แบรนด์ที่มีการ collab กัน แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เกี่ยวข้องกับลิซ่า วันที่ สิบหก เปิดตัว KITH WOMAN Spring สองพันยี่สิบหก กับลิซ่าไปแล้ว ในวันที่ สิบหก วันเดียวกันนั่นเอง ทาง Shiseido ครับเขาจะปล่อยให้กดเซ็ต Limited Edition ด้วยทุกคน ตายแล้วเงินในบัญชีเงินในกระเป๋าตังค์ลิลลี่สั่นสะเทือนก็ข่าวนี้แหละ เก็บตังค์แยกเอาไว้ให้ดีนะครับ ลายเครื่องสำอาง ลายชุดแต่งกาย ลายแฟชั่น มันเอามาคาบเกี่ยวกันไม่ได้ เพราะว่าเรานั้นต้อง F แล้วก็สนับสนุนลิซ่าทั้ง สอง แบรนด์ ไปกดไลค์ไป engage ให้กับ Co-Designer อาชีพใหม่ของลิซ่าได้ใน KITH WOMAN นะครับทุกคน ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยอีก สอง วันเท่านั้นเราจะได้เห็นสินค้าลายคอลเลกชันของ KITH WOMAN ที่ลิซ่านั้นมีส่วนร่วมในการดีไซเนอร์ทุกคน